สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องชื่นชมอาชีพนะคะ วันนี้คุณครูอ้อยจะพาเด็กๆ ไปดูอาชีพในฝันของเด็กๆนะคะ อาชีพในฝันของเด็กๆมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมค่ะ สำหรับอาชีพนะคะ อาชีพแรกก็จะมีคุณหมอนะคะ คุณหมอกับพยาบาล อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ คุณหมอกับนางพยาบาลใส่ชุดสีขาวนะคะ ช่วยดูแลคนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูค่ะ คุณครูอยู่ที่โรงเรียน เด็กๆไปโรงเรียนเจอคุณครูไหมคะ คุณครูของเด็กๆชื่อคุณครูอะไรคะ คุณครูอ้อยค่ะ ชั้นอนุบาล1/2นะคะ อาชีพต่อไป ตำรวจนะคะ ตำรวจอยู่ที่โรงพัก มีหน้าที่จับผู้ร้ายนะคะ ต่อไป ทหาร ทหารช่วยปกป้องประเทศชาตินะคะ ต่อไป ชาวนา ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะคะ ปลูกข้าวให้เด็กๆและทุกๆคนกินค่ะ อาชีพสุดท้ายนะคะ แม่ค้า แม่ค้าอยู่ที่ไหนคะเด็กๆอยู่ที่ตลาดนะคะ แม่ค้าขายของ ขายขนม ขายข้าว ขายผักนะคะ อยู่ที่ตลาด อันนี้คืออาชีพที่เด็กๆควรรู้จักนะคะ เด็กๆฝันอยากเป็นอาชีพอะไรไปบอกคุณครูได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหน่วยชื่นชมอาชีพ เด็กๆได้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพไปแล้วนะคะ เด็กๆฝันอยากจะมีอาชีพอะไร บอกคุณครูได้นะคะ สัปดาห์นี้คลิปจบแล้ว เราค่อยมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย